ห่อของขวัญให้ครูแนนชิ้นเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับทุกคน น้อง Benyapha อ้าวหนูเอาอะไรไปฝากคุณครูคะ ของขวัญ
ขนมค่ะ
วันนี้คุณครูเขาไปไหนคะถึงฝากเขาเนี่ย คุณครูเขาย้ายเหรอคะ ชื่อคุณครูอะไรคะที่ย้ายอ่ะ หนูน้องเบนเอาอะไรไปฝากเขาลูก ขนมอะไรคะ
ขนมอะไรนะ
ขนมถังใหญ่เหรอ ไอเชือกทำอะไรคะ
กำลังเย็บค่ะ
จริงๆน้องเบนไม่ต้องห่อก็ได้เนี่ยทำไมน้องเบนห่อล่ะลูก
อยาก
โอ้สวยจังเลย คุณครูแนนคนไหนนะคุณครูแนนไม่เคยเห็นหน้าเลยหนูจะบอกคุณครูแนนว่าไง คุณครูแนนต้องชอบแน่เลยใช่ไหมลูก ห่อของขวัญให้ครูแนนชิ้นเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับทุกคนยิ้มหวาน